มีหลายสิ่งในชีวิตประจำวันที่เราทำไปโดยไม่รู้ตัวว่าอาจจะกำลังทำร้ายสุขภาพของเราอยู่ทีละน้อย หนึ่งในนั้นคือ มะนาว ผลไม้เล็กๆที่อยู่คู่ครัวไทยมานาน ตั้งแต่ยำแซ่บจนถึงน้ำมะนาวสดชื่นในยามบ่าย ใครจะคิดว่าของใกล้ตัวอย่างนี้ อาจซ่อนความลับบางอย่างที่ผู้สูงอายุไม่ควรมองข้าม คุณเคยไหม หลังจากดื่มน้ำมะนาวหรือกินอาหารที่มีมะนาวรู้สึกแน่นท้อง แสบท้อง หรือแม้แต่ปวดข้อโดยไม่ทราบสาเหตุ หลายคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องปกติของวัย แต่แท้จริงแล้ว ร่างกายกำลังส่งสัญญาณบางอย่าง ที่เราไม่ควรมองข้ามเด็ดขาด ผู้สูงอายุจำนวนมากยังคงเชื่อว่า มะนาวคือยาธรรมชาติ ดื่มทุกเช้าแล้วจะดีต่อสุขภาพ ล้างพิษ หรือช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น แต่สิ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงคือ หากเรากินมะนาวผิดวิธี หรือกินคู่กับอาหารบางชนิด มันอาจกลายเป็นตัวเร่งให้สุขภาพทรุดลงอย่างช้า โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย วันนี้เราจะพาคุณไปเปิดเผยความจริงช็อก ที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน เกี่ยวกับการกินมะนาวคู่กับอาหารสามอย่างที่อาจส่งผลอันตรายต่อหัวใจ ระบบย่อย และกระดูกของผู้สูงอายุ แม้มะนาวจะเต็มไปด้วยวิตามินซีและคุณค่าทางธรรมชาติ แต่เมื่อจับคู่ผิด มันอาจกลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้ร่างกายเสื่อมเร็วขึ้น โดยไม่รู้ตัว อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ เพราะเรื่องราวต่อไปอาจเปลี่ยนความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับมะนาวไปตลอดกาล เราจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียด ทั้งเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ และประสบการณ์จริง จากผู้สูงอายุหลายคน ที่เคยเจอกับผลกระทบจากการกินมะนาวผิดวิธี ฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ แต่บางครั้ง สิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดสำหรับสุขภาพ กลับกลายเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดโดยไม่รู้ตัว เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะสิ่งที่คุณจะได้รู้ต่อจากนี้ จะทำให้คุณมองมะนาวไว้ในครัวต่างไปจากเดิมต่อไป หลังจากที่เราได้รู้ไปแล้วว่ามะนาวไม่ใช่สิ่งเลวร้าย หากแต่ต้องใช้ให้ถูกวิธี คราวนี้เรามาเจาะลึกกันให้ชัดเจนขึ้น ว่าอาหารอะไรบ้าง ที่ผู้สูงอายุไม่ควรกินคู่กับมะนาว เพราะถึงแม้มันจะดูเป็นเรื่องเล็กในครัว แต่ผลที่ตามมาอาจใหญ่หลวงเกินคาดคิด หลายท่านอาจจะคิดว่า แค่ผลไม้ปรีเวลจะไปทำอันตรายอะไรได้ แต่เมื่ออายุมากขึ้น ระบบย่อย ระบบดูดซึม และการเผาผลาญของร่างกายก็เปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ สิ่งที่เคยกินแล้วไม่เป็นไรในวัยหนุ่มสาว อาจกลายเป็นต้นเหตุของความทรมานในวัยนี้ โดยไม่รู้ตัว อาหารชนิดที่หนึ่งผลิตภัณฑ์จากนม นม โยเกิร์ต ชีส ในบ้านเรามักจะมีความเชื่อว่า ดื่มนมแล้วดี กินโยเกิร์ตแล้วสุขภาพแข็งแรง แต่รู้ไหมครับว่าเมื่อจับคู่กับมะนาว สิ่งดีนั้นอาจกลับกลายเป็นภาระหนักของระบบย่อยได้ทันที โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุมะนาวมีกรดซิตริกสูง เมื่อกรดนี้ไปเจอกับโปรตีนในนม มันจะทำให้โปรตีนจับตัวกันเป็นก้อนเล็กน้อย เล็กๆคล้ายกับเวลาทำชีส นั่นหมายความว่าร่างกายของเราต้องใช้พลังในการงานเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าสำหรับคนหนุ่มสาว อาจไม่รู้สึกอะไร แต่สำหรับผู้สูงอายุที่เอนไซม์ย่อยนมลดลงตามวัยระบบย่อยก็เริ่มทำงานช้าลง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ แน่นท้องท้องอืดแสบท้อง หรือแม้แต่คลื่นไส้บางคนคิดว่าเป็นเพราะอาหารไม่สะอาด หรือกระเพาะอักเสบ แต่แท้จริงแล้วมาจากการที่กรดของมะนาวทำให้โปรตีนในนมจับตัวจนย่อยยาก ร่างกายเลยต้องทำงานหนัก โดยไม่จำเป็น ยิ่งถ้าดื่มนมเย็นไส้มะนาว หรือกินโยเกิร์ตรสเปรี้ยว พร้อมน้ำมะนาวเพื่อล้างพิษ ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ เพราะร่างกายจะได้รับกรดเกินจำเป็น และอาจทำให้เกิดภาวะกรดเกินในกระเพาะอาหาร ซึ่งเป็นปัญหาที่พบมากในผู้สูงอายุไทย ถ้าอยากดื่มมะนาวและนมทั้งคู่จริงๆ ควรเว้นระยะห่างกันอย่างน้อย สอง ชั่วโมง เพื่อให้ระบบย่อยได้ทำงานอย่างสมดุล ไม่ต้องเร่งทำงานเกินกำลังของวัย อาหารชิ้นที่สอง น้ำตาลขัดขาว น้ำตาลขัดขาว หรือที่เรารู้จักกันดีว่าน้ำตาลทรายขาว เป็นของหวานที่แทบอยู่ทุกบ้าน หลายคนชอบผสมน้ำมะนาวกับน้ำผึ้งหรือน้ำตาล เพื่อให้รสกลมขึ้น แต่รู้ไหมครับว่านี่คือหนึ่งในกับดักสุขภาพ ที่เงียบที่สุด เมื่อกรดในมะนาวรวมกับน้ำตาลขัดขาว ร่างกายจะดูดซึมน้ำตาลเร็วขึ้นทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงแบบฉับพลัน แล้วตกลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้รู้สึกอ่อนแรง วิงเวียนหรือหิวบ่อย โดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่เป็นเบาหวาน หรือมีภาวะน้ำตาลในเลือดไม่คงที่ นอกจากนี้ การบริโภคน้ำตาลร่วมกับมะนาว ยังไปลดประสิทธิภาพของวิตามินซีในมะนาวเองอีกด้วย เพราะน้ำตาลจะไปขัดขวางการดูดซึมสารอาหารบางชนิดในลำไส้ เคยมีผู้สูงอายุหลายคนเล่าว่า ดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำตาลทุกเช้า เพราะคิดว่าช่วยขับลมแต่กลับรู้สึกเพลียปวดหัว และน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นจนน่าตกใจ หลังตรวจสุขภาพนั้น เพราะร่างกายต้องรับภาระหนักจากการปรับระดับอินซูลินซ้ำๆทุกวัน หากอยากดื่มน้ำมะนาวเพื่อสุขภาพจริงๆ ลองเปลี่ยนมาใช้น้ำผึ้งแท้ในปริมาณน้อย หรือดื่มเพียงเพียวกับน้ำอุ่นก็ได้ รสอาจเปรี้ยวหน่อย แต่ดีกว่าการน้ำตาลขัดขาวที่เป็นภัยเงียบของคนวัยนี้ อาหารชนิดที่ สาม อาหารที่มีออกซาเลตสูง ผักโขม บีทรูท ถั่วลิสง หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อออกซาเลตมาก่อน แต่มันเป็นสารธรรมชาติที่พบได้ในผักใบเขียวบางชนิด โดยเฉพาะผักโขม บีทรูท และถั่วลิสง ซึ่งถ้าเรากินในปริมาณพอดีก็ไม่มีปัญหา แต่เมื่อจับคู่กับมะนาวที่มีกรดสูง เรื่องราวจะเปลี่ยนไปทันที กรดซิตริกจากมะนาวจะไปกระตุ้นให้แคลเซียมในอาหารจับกับออกซาเลต เกิดเป็นผลึกเซียมออกซาเลตที่ไม่ละลายน้ำ และหากร่างกายขับออกไม่หมด ผลึกเหล่านี้จะไปสะสมในไต กลายเป็นนิ่วในไตในที่สุด โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ดื่มน้ำน้อย หรือมีปัญหาไตอยู่แล้ว ความเสี่ยงนี้ยิ่งสูงขึ้นโดยไม่รู้ตัว หลายคนเริ่มจากแค่ปวดหลังนิด ปัสสาวะแสบ แล้วจบลงที่ต้องไปโรงพยาบาล เพราะนิ่วในไตขนาดใหญ่ ลองคิดดูสิครับ ผักโขมลวกจิ้มน้ำมะนาว หรือยำถั่วลิสงใส่มะนาวที่เราชอบกิน อาจเป็นสิ่งที่ทำให้สุขภาพแย่ลงอย่างช้า ทั้งที่เราคิดว่ากำลังกินของดี ทางที่ดี หากอยากได้คุณค่าจากผักเหล่านี้ ควรกินแยกจากมะนาว หรือดื่มน้ำตามมากป้า เพื่อช่วยลดการตกผลึกของออกซาเลตในไต <laughs> เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราควรมองมะนาวอย่างไร มะนาวไม่ใช่ศัตรูของสุขภาพเลยครับ ตรงกันข้าม มันคือของขวัญจากธรรมชาติที่ให้ทั้งวิตามินซีสูง เสริมภูมิคุ้มกัน และช่วยขับของเสีย เพียงแต่ต้องรู้จักใช้ให้ถูกเวลา ถูกปริมาณ และถูกวิธีสำหรับผู้สูงอายุที่อยากดูแลสุขภาพด้วยมะนาว แค่เลี่ยงการกินร่วมกับอาหารสาวอย่างนี้ ก็ช่วยลดภาระของร่างกายได้ได้มากแล้ว และยังคงได้รับประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่ การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องของการงดทุกสิ่ง แต่คือการเรียนรู้ว่าร่างกายของเราในวัยนี้ต้องการอะไร และควรระวังอะไร เพราะร่างกายวัยนี้เปราะบางกว่าเมื่อก่อนหลายเท่า การกินผิดเพียงเล็กน้อยอาจสะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ บางครั้ง สิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ได้อยู่ไกลเลย แต่อยู่ในครัวที่เราใช้ทุกวัน อยู่ในถ้วยอาหารที่เรากินประจำ และอยู่ในความเคยชินที่เราไม่เคยตั้งคำถาม ดังนั้นหากคุณยังอยากใช้มะนาวดูแลสุขภาพ ขอเพียงจำไว้ สาม ข้อนี้ให้ขึ้นใจ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการกินมะนาวพร้อมผลิตภัณฑ์จากนม สอง อย่าผสมน้ำตาลขัดขาวในน้ำมะนาว สาม แยกมะนาวออกจากอาหารที่มีออกซาเลตสูง เพียงเท่านี้มะนาวก็จะกลับมาเป็นเพื่อนแท้ของสุขภาพ ได้อีกครั้ง เพราะสุขภาพของเราไม่อาจย้อนเวลาได้ แต่เราสามารถเริ่มดูแลมันได้ตั้งแต่วันนี้ และบางทีแค่รู้จักเลือกสิ่งเล็กในครัวอย่างมะนาวให้ถูกวิธี ก็อาจช่วยให้ชีวิตในวัยนี้ยืนยาวแข็งแรง และมีความสุขได้มากกว่าที่คิด หลายคนอาจเริ่มรู้สึกกลัวมะนาว ไปแล้วหลังจากได้ฟังเรื่องของการกินคู่กับอาหารที่ไม่เหมาะสมในตอนก่อนหน้า แต่แท้จริงแล้ว มะนาวไม่ใช่ตัวร้ายครับ ตรงกันข้ามมันคือของขวัญจากธรรมชาติที่ช่วยดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุได้อย่างน่าอัศจรรย์ หากเราใช้มันถูกวิธี ผู้เฒ่าผู้แก่ในชนบทของไทยมักพูดเสมอว่า ของดีถ้าใช้ผิดก็เป็นพิษ ของร้ายถ้าใช้ถูกก็เป็นยา มะนาวก็เช่นกัน หลายคนในวัยเกษียณอาจเคยเห็นลูกหลานเอามะนาวมาผสมในเครื่องดื่มตอนเช้า หรือใช้หมักกับสมุนไพรต่างๆ ซึ่งไม่ใช่แฟชั่น แต่เพราะภูมิปัญญาไทยแท้ที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปีแล้ว หนึ่งในสูตรที่ได้รับความนิยมที่สุดคือมะนาวผสมน้ำผึ้งแท้ เชื่อไหมครับว่าเพียงบีบมะนาวครึ่งลูกลงในน้ำอุ่นแล้ว เติมน้ำผึ้งแท้หนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน ดื่มในตอนเช้าก่อนอาหาร มันสามารถช่วยปรับสมดุลระบบย่อยอาหารได้อย่างนุ่มนวลสำหรับผู้สูงอายุที่มักมีปัญหาท้องอืดหรือขับถ่ายไม่สม่ำเสมอ สูตรนี้ช่วยกระตุ้นให้ลำไส้ทำงานดีขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยา อีกทั้งน้ำผึ้งยังมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย และช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ ซึ่งในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ ผู้สูงอายุหลายคนมักจะเจ็บคอ ง่ายดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งเป็นประจำ จะช่วยให้เสียงใสไม่แหบ และยังช่วยให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นด้วย แต่สิ่งสำคัญคือต้องใช้น้ำผึ้งแท้เท่านั้น และไม่ควรใช้น้ำร้อนจัด เพราะจะทำลายเอนไซม์ดีซินในน้ำผึ้ง ควรเรนน้ำอุ่นในอุณหภูมิประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาเท่านั้น อีกสูตรที่ไม่ค่อยมีคนรู้แต่มีประโยชน์มาก คือมะนาวผสมขมิ้นและพริกไทยดำ ฟังดูเหมือนยาโบราณใช่ไหมครับ แต่ความจริงนี่คือสูตรสมุนไพรที่ช่วยลดการอักเสบในข้อและตับได้ดีมาก โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีปัญหาปวดข้าว ปวดขา หรือข้อเสื่อมจากอายุที่มากขึ้น ขมิ้นชันมีสารเคอร์คูมินที่ช่วยต้านการอักเสบ แต่ร่างกายดูดซึมได้ยาก เพราะเราเติมพริกไทยดำลงไปลงไปนิดนิดหนึ่ง สารไพเพรีนในพริกไทยดำจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมเคอร์คูมินได้มากขึ้นหลายเท่า ส่วนมะนาวจะช่วยเพิ่มรสชาติ และกระตุ้นการดูดซึมวิตามินซีทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น มีคุณยายท่านหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ เคยเล่าว่าท่านมีอาการปวดข้อจนเดินไม่สะดวก หมอบอกให้พัก แต่คุณยายเลือกลองสูตรนี้ทุกเช้า น้ำอุ่นหนึ่งแก้ว บีบมะนาวครึ่งลูก เติมผงขมิ้นชันครึ่งช้อนชา แล้วตามด้วยพริกไทยดำบดเล็กน้อย ดื่มก่อนอาหารเช้า ภายในสองเดือนอาการปวดลงมาก แถมผิวพรรณสดใสขึ้น เพราะร่างกายขับของเสียได้ดีขึ้น ฟังดูเหมือนเรื่องเล่าธรรมดา แต่จริงๆ แล้วมีงานวิจัยมากมาย รองรับว่าการผสมสมุนไพรสามชนิดนี้ ช่วยกระตุ้นระบบตับและลดไขมันสะสมในเลือดได้อย่างปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ และยังมีอีกสูตรหนึ่งที่เรียกได้ว่าง่ายแต่ได้ผลจริง นั่นคือมะนาวผสมขิง ขิงเป็นสมุนไพรที่อยู่คู่ครัวไทยมาช้านาน ใครๆก็รู้ว่าช่วยให้ร่างกายอบอุ่นบรรเทาอาการมือเท้าเย็น และช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น พอรวมกับมะนาว มันจะยิ่งเพิ่มพลังการขับสารพิษออกจากร่างกายได้ขึ้นอีกเท่าตัว ลองนึกภาพเช้าในหมู่บ้าน เมื่ออากาศเย็นคุณตาคุณยายลุกขึ้นมาชงน้ำคุณตาคุณน้องมาชงน้ำขิงร้อนแล้ว แล้วบีบมะนาวลงไปนิดหนึ่ง กลิ่นหอมสดชื่นวนไปทั่วบ้านรสเผ็ดนิดๆเปรี้ยวหน่อยขี้ ดื่มแล้วรู้สึกเหมือนเลือดลมไหลเวียนดี หัวใจเต้นสม่ำเสมอขึ้นนี่แหละครับ คือความงามของภูมิปัญญาไทยที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยพลังสำหรับผู้สูงอายุที่มักมีอาการมือเท้าเย็นเวียนหัว หรือความดันโลหิตต่ำ สูตรนี้ช่วยได้จริง ดื่มก่อนนอนหรือหลังอาหารก็เหมาะขิง ช่วยขับลมในกระเพาะลดอาการแน่นท้องส่วนมะนาว จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้น ป้องกันภาวะโลหิตจางในวัยสูงอายุอีกด้วย หลายคนมักถามว่าถ้ามะนาวมีประโยชน์ขนาดนี้ดื่มทุกวันได้ไหม คำตอบคือ ได้ครับ แต่ต้องรู้ขอบเขต ดื่มวันละหนึ่งแก้วก็เพียงพอ เพราะวิตามินซีในมะนาวเข้มข้นมากเกินไป อาจทำให้กระเพาะระคายเคือง โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาโรคกระเพาะควรดื่มหลังอาหารประมาณ สามสิบ นาทีจะดีที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดคือความพอดี มะนาวไม่ใช่ยาวิเศษ แต่เป็นตัวช่วยที่ดีเมื่อเราใช้ให้ถูกต้อง เหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ข้างคอยเตือนให้เราดูแลตัวเองอย่างอ่อนโยนในทุกวัน ดังนั้นอย่ากลัวมะนาวครับ แต่จงเข้าใจมันให้ถูกวิธี เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่ทำได้ในบ้านทุกวัน บีบมะนาวใส่น้ำผึ้งอุ่นๆตอนเช้า ดื่มมะนาวกับขิงในวันที่อากาศเย็น หรือเติมขมิ้นกับพริกไทยดำลงในน้ำมะนาวอุ่นหลังอาหารเย็นเล็กน้อย นี่คือการใช้ภูมิปัญญาไทยเพื่อฟื้นพลังชีวิตที่แท้จริง สุดท้ายแล้ว สุขภาพที่ดีของผู้สูงอายุไม่ได้มาจากของแพงหรือยาสมัยใหม่ แต่มาจากความเข้าใจธรรมชาติของร่างกายตัวเอง และการเลือกสิ่งง่ายๆอย่างมะนาวให้กลายเป็นเพื่อนดูแลเราในทุกวันของชีวิต เมื่อเรามาถึงตอนท้ายของเรื่องนี้ หลายคนอาจเริ่มมองมะนาว ด้วยสายตาใหม่ จากที่เคยคิดว่ามันอาจเป็นของอันตราย กลับกลายเป็นว่ามะนาวคือเพื่อนที่อยู่ข้างๆเรามาตลอด เพียงแต่บางครั้งเรายังไม่เข้าใจมันดีพอเท่านั้นเอง มะนาวไม่ใช่ศัตรูของสุขภาพ แต่คือของขวัญจากธรรมชาติที่สามารถช่วยผู้สูงอายุอย่างพวกเรามีชีวิตที่แข็งแรงสดใสและสมดุลได้ หากรู้จักใช้ให้ถูกวิธี เราได้เรียนรู้แล้วว่ามะนาวไม่ควรถูกนำไปผสมกับอาหารบางชนิด เช่นผลิตภัณฑ์จากนมน้ำตาลขัดขาว หรืออาหารที่มีออกซาเลตสูง เพราะจะส่งผลเสียต่อร่างกาย แต่ทางกลับกัน หากผสมอย่างถูกต้อง เช่นมะนาวกับน้ำผึ้งแท้ มะนาวกับขมิ้นและพริกไทยดำ หรือมะนาวกับขิง มันสามารถกลายเป็นยาอ่อนทวานจากธรรมชาติที่ช่วยให้ร่างกายทำงานดีขึ้นได้ทุกวัน สิ่งสำคัญที่สุดคือความพอดีและความเข้าใจ ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ดีหรือร้ายไปทั้งหมด ขึ้นอยู่กับว่าเรานำมันมาใช้แบบไหน การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องยาก เพียงเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เราทำได้ทุกวันในบ้านของเราเอง ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่เกี่ยวกับมะนาวและสุขภาพของผู้สูงอายุ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เคล็ดลับสุขภาพและภูมิปัญญาไทยที่เราจะนำมาแบ่งปันกันอีกในทุกสัปดาห์ ฝากกดแชร์ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้พวกเขาได้รู้วิธีดูแลสุขภาพแบบง่ายๆ โดยวิธีธรรมชาติไปพร้อมกันด้วยครับ เพราะสุขภาพที่ดีไม่ใช่สิ่งที่เราซื้อได้ แต่คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นด้วยความเข้าใจและความใส่ใจในทุกวันของชีวิต